รณรงค์บ้านปลอดบุหรี่จากสสส.
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนในรายการ teen news กิฟทิพย์สุดาทิพามณีกุลค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนในรายการ Weekend เบลจุฑาลักษณ์จันวิชัยค่ะ
ค่ะพบกับเราอีกเช่นเคยค่ะกับสองสาวสวยนะคะ ที่มาพร้อมกับวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ที่มีเรื่องราวสาระดีๆนำมาฝากให้กับวัยทีนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เรื่องราวดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เที่ยวสุดเก๋นะคะ
ค่ะ
แหล่งช็อปสุดมันหรือว่าแหล่งแหล่งชิมอาหารรสเลิศ
โอ้ชอบ
โอ้ ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราไปชมไฮไฮไลท์กันค่ะ
ไปค่ะ
We the ones to rock on the rhythm, on the rhythm. Next man.
It's Ash reporting live. The phrase I blaze will burn for days.
มาถึงสาระความรู้แรกของเรากันก่อนเลยดีกว่าค่ะเป็นเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาค่ะน้องเบล
ค่ะ วันนี้เป็นเรื่องราวอะไรบ้างคะ
วันนี้ค่ะเป็นที่โรงเรียนบดินทร์เดชาค่ะเขาได้เปิดศูนย์การศึกษา STEM ศึกษามานะคะซึ่ง
อืม
STEM ศึกษาเนี้ยก็ถือว่าตอนนี้มันก็มีบทบาท
ค่ะ
นะกับเรื่องของการศึกษาของเรามากเลยล่ะ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าเรื่องราวสาระความรู้นี้จะเป็นยังไงพี่กิฟว่าเราไปกันที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีกันดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ
เราสองคนนะคะได้มาอยู่ที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีค่ะซึ่งวันนี้เขามีกิจกรรมอะไรคะ
ค่ะวันนี้นะคะเขามีกิจกรรมพิธีเปิดศูนย์ STEM ศึกษาภาคกรุงเทพมหานครนะคะ และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างโรงเรียนนะคะ ศูนย์ STEM ศึกษาภาคกรุงเทพแล้วก็โรงเรียนในเครือค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด สิบสาม โรงเรียนด้วยกันนะคะ เยอะมากทีเดียว
โอ้นะแล้วก็ถือว่ามีประโยชน์ด้วยซึ่ง STEM ศึกษาที่เราว่ากันไว้เนี่ยจะประกอบด้วยสี่วิชานั่นเองก็คือคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์
ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยนะคะ อีกสองวิชานะคะ ก็คือเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็วิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
เข้าไปได้รับรู้ว่ามหาวิทยาลัยที่ในสิ่งที่ เราต้องการปรับเปลี่ยนแล้วก็ขอให้คุณครูมองเห็นความสำคัญตั้งแต่ประถมวัยเลยนะคะขึ้นมาจนโดยกระทรวงวิทยาศาสตร์
ที่มานะคะโรงเรียนบดินทร์เดชาเนี่ยเป็นศูนย์พสวทวิชาเคมีอยู่แล้วนะคะดังนั้นสสวทเนี่ยเล็งเห็นศักยภาพของนักเรียนโรงเรียนบดินทร์ของคุณครูและผู้ปกครองจึงได้ให้เราเป็นศูนย์สเต็มภาคกรุงเทพมหานครซึ่งมีหลายโรงเรียนในกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีศักยภาพค่ะแนวคิดของสเต็มนะคะสเต็มคือประเด็นก็คือว่า คนไทยเนี่ยชอบถูกเป็นจำเลยว่าเด็กไทยคิดไม่เป็น เรียนก็เรียนแยกรายวิชาอาจจะเก่งเลขเก่งวิทย์เก่งอังกฤษแต่พอเอามาบูรณาการสร้างชิ้นงานเนี่ยไม่มีแนวคิดของสเต็มก็คือการนำเอาสายวิทยาศาสตร์ตัว S นะคะตัว T คือเทคโนโลยีนะคะตัว E คือ Engineering และตัว M คือ Mathematics เอาสี่รายวิชานี้มาบูรณาการสร้างชิ้นงานออกมาแต่ตะกี้นี้ถ้า ท่านได้มาอยู่ในพิธีเปิดจะเห็นว่าตัวดิฉันเองเนี่ยมองว่ามันไม่ใช่สี่วิชาแล้วตะกี้คุยกับ ท่านอาจารย์จากสสวท ตะกี้นี้เราแสดงกระติบข้าวเหนียววิธีคิดว่าข้าวเหนียวจะให้คงความร้อนอยู่เนี่ยจะต้องอยู่ในภาชนะอะไรซึ่งนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการนำสเต็มมาใช้นะคะคือเขาจะคำนวณเลยว่าเขาจะสานไม้ไผ่ความถี่ประมาณไหนยังไงจะเก็บกระติบข้าวเหนียวจะกัดข้าวเหนียวในกระติบให้ร้อนได้ซึ่งเป็นการแสดงที่เราเปิดงานวันนี้นะคะ เอ่อ จริงๆอยากจะบอกว่าสเต็มเนี่ยถ้าจะให้ cover เนี่ยมันน่าจะทุกรายวิชาสามารถเอามาบูรณาการได้ นะคะอันนั้นคือประโยชน์ก็คือเมื่อนักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ตัวอย่างเช่นชิ้นงานข้างล่างที่เราพาท่านประธานไปเดินชมจะมีกิจกรรมโครงการหลากหลายที่เกิดจากการบูรณาการสี่รายวิชาแล้วก็ควบศิลปะเข้าไปด้วยนะคะที่เป็นเหมือนโครงการแล้วก็เป็นชิ้นงานออกมาเยอะแยะไปหมดแล้วเราก็หวังว่าถ้าหากคุณครูสอนตามแนวทางสเต็มสอนให้บูรณาการให้นักเรียนรู้จักคิดวิเคราะห์เนี่ยก็จะนำไปสู่โจทย์ที่บอกว่าเด็กไทยคิดไม่เป็นประโยชน์ที่ได้ตรงนั้นค่ะนักเรียนจะได้รู้จักคิดวิเคราะห์แล้วก็คิดสร้างสรรค์สร้างผลงานออกมาค่ะ
นะครับไปตบมือหน่อย ครับศูนย์สเต็มศึกษาภาค กรุงเทพมหานคร โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี
ค่ะสาระความรู้ต่อมานะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะค่ะ
อืม
พี่กิ๊ฟชอบศิลปะไหมคะ
พี่กิฟชอบศิลปะแต่ไม่มีหัวศิลปะวาดได้แค่ผู้หญิงผมสามเส้น
<laughs> น่ารักที่สุดเลยค่ะค่ะวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของศิลปะแสงและสีค่ะ
อ
ซึ่ง
ืม
ซึ่งนะคะใช้แสงและสีนะคะในการทำงานศิลปะซึ่งจะมีความซับซ้อนแล้วก็การตีความยากหรือว่างานออกมาเลิศเลิศเลิศแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เออ ไปดีกว่าค่ะ
หากมองไกลๆภาพนี้เหมือนวงน้ำสะท้อนกับแสงอาทิตย์และทิวทัศน์จนเป็นประกายสวยงามแต่เมื่อมองใกล้ๆก็จะพบเป็นภาพการต่อสู้ในจิตใจระหว่างความดีและความชั่วตามพุทธประวัติที่สายน้ำพัดท่วมใส่ทัพมารที่กำลังขวางการรู้แจ้งของพระพุทธเจ้านี่คือภาพผลงานในชื่อมารผจญหนึ่งใน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ผลงานจิตรกรรมและเป็นผลงานรางวัลยอดเยี่ยมในการประกวดงานศิลปะเอเชียพลัสครั้งที่สี่ในหัวข้อลีลาแสงและสีที่ให้คนรุ่นใหม่เล่าเรื่องด้วยลีลาการนำเสนอที่แหวกแนวแต่ซับซ้อนประกอบกับแสงและสีสันที่ชวนค้นหาว่าเจ้าของผลงานต้องการเล่าเรื่องอะไรให้เราฟัง น้องโกสเจ้าของผลงานชนะเลิศกล่าวว่าทุกคนมีศิลปะในแบบตัวเองเพียงแต่งานที่เข้าประกวด
ชำระล้างกิเลสนะครับ มันไหลให้มันไหลลงมาให้มันอยู่ ข้างบนนะครับให้ movement มัน
ผู้สร้างผลงาน จะตีโจทย์และตอบได้ครอบคลุมมากที่สุดหรือไม่
ไหลลงมา และไอ้ตัว มารเนี่ยมันก็อยู่แรงบันดาลใจแรกก็คือ ชอบไอ้ตัวเทคนิคนะครับประดับกระจก เหมือนเหมือน สืบทอดจากจาก เทคนิคของไทยนะครับจากช่างไทยเอามาต่อยอดเป็น วัสดุ ที่ตัวเองสร้างสรรค์ออกมาในในคอนเซปต์ในแนวทางของตัวเองในเรื่องราวของอิงพุทธประวัตินะครับฉากมารผจญ ก็จากมันฉากมารผจญนี่ก็ น้ำนี่ก็ได้จากมวยผมของพระแม่ธรณีนะครับที่มันไหลไหลมานะครับ ก็จินตนาการตามความคิดของของตัวเอง แล้วก็มีพวกมารผจญอยู่ใต้น้ำอะฮะ ก็เหมือนสะท้อนถึงเรื่องของจิตใจ จิตใจหมายถึงการชำระล้างจิตใจให้แบบบริสุทธิ์ นำพาความสุขสงบมาสู่จิตใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดจัดงานประกวดนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วเพื่อเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านศิลปะอย่างอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีผู้ล่วงลับและอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
คืองานที่นี่เนี่ย ไม่เหมือนการแสดงที่อื่นเพราะที่อื่นนั้นคือเอา เอาใจศิลปินว่าอยากวาดอะไรก็วาดมาบางทีก็วาดซ้ำๆซากๆกันมานะแต่ที่นี่เราก็พยายามเปลี่ยนหัวข้อเพื่อให้ให้เขามีความคิดในหัวข้อแตกต่าง นะเพราะว่าศิลปินในส่วนใหญ่นะเวลาเขียนอะไรจะเขียนตามใจตัวเองอย่างเดียว นะฮะทีนี้มันก็บางทีมันก็ทำให้เกิด การไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักที่เวลาเราคิดเรื่องหัวข้อเนี่ยก็มีสถานที่เดียวที่นี่แหละเอเชียพลัสที่เดียวที่ที่ที่มีหัวข้อแตกต่างเพราะกรรมการทุกคนก็อยากจะให้ ให้เปลี่ยนลองเปลี่ยนดูหัวข้อก็จะทำให้เราได้งานแปลกๆขึ้นมาข้อดีก็คือทำให้คนรุ่นใหม่ คนที่ไม่เคยได้รับรางวัลเลย นะคนพูดถึงคนคนที่ได้รับเคยได้รับรางวัลบ่อยๆก็จะไม่ค่อยชอบหัวข้ออ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะหัวข้อนี้ไม่ตรงไม่ตรงก็ไม่ทำ นะแต่ว่ามันมีประโยชน์กับคนรุ่นใหม่ที่ไม่เคยได้รับรางวัลเลย มันเป็นความท้าทายสำหรับเขาอันนี้เราคือเราเราปรารถนาอย่างนั้นจริงๆเราก็อยากจะได้คนรุ่นใหม่ๆเลยที่แบบ แบบส่งที่ไหนก็ไม่เคยได้รางวัลอย่างเงี้ยแล้วก็ พยายามมีความพยายาม
ผลงานศิลปะที่เกิดจากการสร้างสรรค์โดยคนรุ่นใหม่มีมากขึ้น ขอเพียงมีผู้สนับสนุนส่งเสริม ก็จะทำให้ศิลปะยังคงเป็นสิ่งแสดงความเจริญงอกงามของความรู้และชีวิตจิตใจแก่ผู้คนในสังคมได้ต่อไป
ค่ะสาระความรู้ต่อไปค่ะในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของพื้นที่สีเขียว
อ๋อ ช่วงนี้ก็ออกแนวรักโลกใช่ไหมคะ โลกเราร้อนขึ้น
ใช่ ใช่แล้วค่ะ เราเรียกได้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีพื้นที่สีเขียวที่มันเป็นป่าให้เราได้เห็นเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าน้อยลง
อืม ใช่แล้ว
นะน้อยลงกว่าแต่ก่อนนะคะและเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีปัญหาแบบเราบ้างหรือเปล่าแต่ที่พี่กิฟรู้มาก็คือทางของประเทศสิงคโปร์
อืม ค่ะ
รัฐบาลของประเทศสิงคโปร์ค่ะเขามีโครงการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเช่นกันนะคะแต่เดี๋ยวพี่กิฟว่าเราลองไปดูที่สิงคโปร์กันดีกว่าค่ะว่าเขาจะมีวิธีการยังไงค่ะ
อืม
การเพิ่มพื้นที่สีเขียวของสิงคโปร์ในยุคแรก ๆ ใช้แนวคิดเมืองในสวนหรือ City in the Garden ที่เน้นการปลูกต้นไม้ในทุกพื้นที่ว่าง แต่เมื่อคนเพิ่มจำนวนขึ้น บรรดาอาคารที่พักก็มากขึ้นและเพิ่มความสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งการปลูกต้นไม้บนพื้นดินไม่เพียงพอ จนเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รัฐบาลร่วมกับภาคธุรกิจด้านพัฒนาที่ดิน สมาคมสถาปนิกและวิศวกร ได้รวมกันก่อตั้งคณะทำงานที่เรียกว่าสภาตึกสีเขียวสิงคโปร์ ผลักดันวิสัยทัศน์ Greening Singapore สองพันสามสิบ หรือการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยอาคารและสิ่งปลูกสร้างของภาครัฐและเอกชน จะต้องมีคุณสมบัติเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่สร้างมลภาวะ ใช้พลังงานแบบประหยัด และมีลักษณะทางกายภาพที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ
That you take it to the next step. City in a garden is not just garden on the ground, mm-hmm. but it's also garden in the sky. Why do we do that? Because as I mentioned, we need to house a large number of people. Building has to be high density, high rise, mm-hmm. and we can't see the situation where only the ground is full of nature, but then the high-rise building is all concrete. So we like the idea of bringing garden into the sky.
อาจมีคำถามต่อแนวทางจัดการกับบรรดาอาคารเก่าๆ โดยเฉพาะอาคารที่พักอาศัยของรัฐ กรณีนี้รัฐบาลสิงคโปร์จะให้ทุนในการปรับปรุง เช่นปรับปรุงติดตั้งอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน ส่วนอาคารที่สร้างใหม่จะมีการออกแบบที่เรียกว่า passive design คือออกแบบให้ลดการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็น เช่นการติดตั้งแผงพลังงานแสงอาทิตย์บนชั้นดาดฟ้า เพื่อจ่ายไฟให้อาคารจอดรถ การออกแบบห้องพักตามทิศทางหมุนเวียนของลม เพื่อลดการใช้เครื่องปรับอากาศ การติดตั้งมาตรวัดการใช้พลังงานประจำตึก หรือการมีพื้นที่ปลูกผักสวนครัวส่วนกลาง ที่ทุกคนมีส่วนดูแลและเก็บกินได้ ต้องเรียกว่านี่คือการพักผ่อนหย่อนใจบนที่สูงเลยทีเดียวล่ะค่ะ เพราะจริงๆแล้วสนามหญ้าแห่งนี้คือหลังคาของอาคาร Marina Barrage หนึ่งในตัวอย่างการเพิ่มพื้นที่สีเขียวของประเทศสิงคโปร์ Marina Barrage เป็นหน่วยงานกักเก็บและผลิตน้ำกินน้ำใช้ให้แก่คนบนเกาะสิงคโปร์ อาคารของหน่วยงานแห่งนี้ได้รับรางวัลด้านสิ่งแวดล้อมจากแนวคิดโดดเด่นที่เรียกว่าหลังคาสีเขียว คือการออกแบบหลังคาให้เป็นสนามหญ้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์ ความคิดสร้างสรรค์ที่มาจากแรงผลักดันด้านข้อจำกัดทางพื้นที่และทรัพยากรธรรมชาติ ทำให้สิงคโปร์ต้องคิดค้นออกแบบพัฒนาเทคโนโลยีอย่างไม่หยุดยั้งมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว และยังประกาศถึงฝันครั้งใหม่ Sky Gardens หรือสวนเชื่อมกลางฟ้าให้ติดตามในอนาคต สิริสาประชุมญาติสำนักข่าวไทย อสมท รายงานจากประเทศสิงคโปร์